สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกบุญ แชนแนล วันนี้แอดมินจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่อง ความลับจากตำราโบราณ คนลายมือกากบาท กลางฝ่ามือที่น้อยคนจะรู้ค่ะ แต่ก่อนจะไปรับฟังฝากคุณผู้ฟังทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะ ความลับจากตำราโบราณ คนลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ คุณคือเทวดาชั้นสูง มาจุติ มาจากสวงสวรรค์ เรื่องราวต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะ ยังมีข้อที่เราสงสัยอยู่มากมาย เกี่ยวกับเรื่องราวของผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ซึ่งเรานั้นอยากรู้แต่ก็ยังหาคำตอบไม่ได้ บางคนมีสัญลักษณ์อยู่กลางฝ่ามือ มีกากบาทอยู่เพียงด้านเดียว บางคนมีทั้งสองข้าง และบางคนก็ยังมีฝั่งซ้าย บางคนก็มีฝั่งขวา บางคนมีรูปลักษณ์เป็นเครื่องหมายบวก บางคนมีรูปลักษณ์เป็นเครื่องหมายคูณ คุณรู้หรือไม่ว่าสัญลักษณ์แต่ละข้างที่มีอยู่บนฝ่ามือนั้น ความหมายจะแตกต่างกันออกไป ซึ่งไม่มีใครบอกคุณค่ะ วันนี้เราจะมาเฉลยเรื่องราวของกากบาทกลางฝ่ามือว่ามีความหมายอย่างไร และในแต่ละข้างนั้นจะส่งผลอย่างไรต่อชีวิต เบื้องต้นผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น อย่างที่ได้รู้มาก็คือเป็นผู้ที่มีบุญบารมีมาจากอดีตชาติ คือผู้ที่จุติลงมาจากสวงสวรรค์ ทำไมจึงได้อยู่บนสวงสวรรค์ ก็เพราะผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นผู้ที่มีศีล มีธรรม มีการบำเพ็ญคุณงามความดี จนได้ขึ้นไปอยู่สวงสวรรค์นั่นเองค่ะ ซึ่งในหลักพระพุทธศาสนานั้น หากอยากจะขึ้นสวรรค์ไม่ยากเลย เพียงแต่เรานั้นให้ถือศีลห้า หมั่นทำบุญทำทาน และปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน นั่งสมาธิให้ได้ ถือศีลห้าศีลแปด มันก็ได้ขึ้นสวรรค์แล้ว ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น จะเคยจุติมาจากสวงสวรรค์ ดังนั้น เรื่องนี้หากเราอยากจะกลับไปอยู่สวงสวรรค์เหมือนเดิม เราก็สามารถที่จะทำได้ เพียงเรานั้นหมั่นทำทาน ถือศีลห้า และปฏิบัติภาวนา เรื่องนี้บางคนอาจจะไม่เชื่อ หากคุณไม่เชื่อก็ฟังไว้เป็นนิทานค่ะ แต่สำหรับคนที่เคยเจอสิ่งเร้นลับ สิ่งลี้ลับทุกๆคนที่ได้เจอมาแล้ว ก็จะบอกว่าเชื่อกันทั้งนั้น ทีนี้เรามาดูคำว่ากากบาท กากบาทคืออะไร ก็คือบนฝ่ามือนั้นจะมีเส้นเริ่มจากเส้นที่อยู่ใต้เส้นหัวใจ และอยู่เหนือเส้นสมอง กากบาทที่เราว่านี้ก็คือกากบาทที่เกิดขึ้นระหว่างเส้นหัวใจกับเส้นสมอง และเป็นกากบาทที่ตัดเส้นวาสนา หรือบางคนอาจจะไม่มีเส้นวาสนา แต่ขึ้นมาลอยๆ เป็นกากบาท อย่างนี้ก็มี เส้นที่ตรงขึ้นแล้วก็พุ่งดิ่งไปที่นิ้วกลางนั้น จะเรียกว่าเส้นวาสนาทั้งนั้น เผื่อมีเส้นผ่าตัดเส้นวาสนา ก็จะทำให้คุณเกิดอุปสรรคค่ะ นี่ก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ จึงมักจะเจออุปสรรค มักจะเจอเรื่องราวที่ทำให้เกิดปัญหา ทำให้เรานั้นต้องต่อสู้ ต้องแก้ไข ก่อนที่จะเจอความสำเร็จทุกๆครั้ง นี่ก็คือเหตุผล เพราะเส้นวาสนา เราหมายถึงความสุข ความสำเร็จ การเงินการทอง ถูกอีกหนึ่งเส้นมาตัด มันก็เลยทำให้เราต้องเจออุปสรรคนั่นเองค่ะ นี่เป็นเหตุผลและที่มา และนั่นยิ่งตอกย้ำว่าเราคือตัวแทนที่สวรรค์นั้นส่งมาให้ขัดเกลาตัวเอง ให้เราได้เรียนรู้ความยากลำบาก ให้เราได้ไปเจออุปสรรคและปัญหา เพื่อที่จะรอขัดเกลา ให้เรานั้นมีความอดทน มีความอดกลั้น ขัดเกลา ให้เราเป็นคนที่มีจิตใจดีงาม มีศีลมีธรรม และถ้าหากผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ทำอะไรก็จะเป็นกรรมชั่ว และมักจะได้รับผลกรรมที่รุนแรงกว่าคนอื่นค่ะ แต่ถ้าถามว่ารุนแรงถึงขนาดที่จะดำเนินชีวิตต่อไปไม่ได้หรือเปล่า ก็ไม่ เพราะท่านจะไม่ยอมให้ตาย แต่ท่านจะคอยดูแลเมื่อเวลาที่เรานั้นประสบความยุ่งยากในชีวิตมากๆ ท่านก็จะยื่นมือเข้ามาช่วย และนั่นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าบุญเจ้าคุณเทวดาประจำตัวเรา จะคอยปกปักรักษาเราอยู่นั่นเองค่ะ และถามว่าเราจะมีโอกาสที่จะดีขึ้นไหม มีโอกาสมากๆ ซึ่งถ้าเราดีขึ้นนั้น เราก็จะดีแบบอิ่มสุข และไม่ใช่ว่าจะดีเฉพาะชาตินี้ เราจะดีไปถึงชาติหน้า ดีไปถึงแม้เราได้สิ้นชีวิตไปแล้ว เราจะใช้ชีวิตอยู่ในโลกวิญญาณ เราก็ดี เพราะเราได้สะสมบุญบารมีมา ในชีวิตบั้นปลายของผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ คือความสุขที่รออยู่ และบางคนนั้นได้สะสมความดีมาเยอะ บางคนนั้นอาจจะไม่รู้ตัวเองด้วย ว่าได้รับบัญชามาจากสวรรค์ อาจจะเคยทำบาปมาเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะบาปจากความคิด จากการกระทำ จากคำพูด ถ้าหากคุณคิดได้เร็ว คุณก็มีโอกาสที่จะฟื้นตัวได้เร็วค่ะ เพราะผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เป็นผู้ที่มีความสุข ความสำเร็จในวัย ถือว่าเป็นวัยกลางคน เป็นวัยสามสิบกว่าๆนี้ เขาก็ประสบความสุข ความสำเร็จก็มี มันอยู่ที่ว่าเรานั้นดำเนินชีวิตอย่างไร ถ้าเราดำเนินชีวิตในกรอบของความดี ไม่ไปเบียดเบียนใคร ไม่สร้างกรรมชั่ว เราก็จะได้รับผลบุญนั้นเร็ว ชีวิตเราไม่ต้องไปเจออุปสรรคปัญหามากมาย นี่เป็นวิถีชีวิตของผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ โดยเนื้อแท้ค่ะ ต่อไปมาถึงคำถามที่ว่า คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ฝั่งซ้ายมีผลอย่างไร และฝั่งขวามีผลอย่างไร ให้เรารู้ว่าถ้าหากเรามีกากบาทกลางฝ่ามือ ฝั่งซ้ายแล้ว เพื่อนมีกากบาทกลางฝ่ามือฝั่งขวา ให้เรามาสังเกตและเปรียบเทียบกันดูค่ะว่า จะได้รับอิทธิพลของกากบาทกลางฝ่ามืออย่างไร ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือฝั่งซ้าย จะได้รับอิทธิพลของกากบาทกลางฝ่ามือ หรืออิทธิพลของการกระทำความดีความชั่วนั้น จะมีผลรุนแรงมากกว่า ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือฝั่งขวา แต่ถ้าคุณนั้นมีกากบาทกลางฝ่ามือทั้งสองข้าง นั่นก็หมายถึงว่าคุณนั้นมาจากเทวดาชั้นสูง และหากมีทั้งซ้ายและขวา วิธีการดูนั้น ผลจากการกระทำจะให้ดูที่ฝั่งซ้าย เพราะฝั่งซ้ายนั้นจะให้ผลมากกว่าฝั่งขวา และยังมีอีก ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น จะมีลักษณะกากบาท หรือมีเส้นตัดกันอยู่สองลักษณะ ในลักษณะแรก จะเป็นลักษณะคล้ายกับเครื่องหมายคูณ แต่บางคนจะมีลักษณะเป็นเครื่องหมายบวก นี่ก็มีความหมายแตกต่างกันค่ะ เครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายคูณนี้ ให้คุณจำไว้ว่า ถ้าหากมีเครื่องหมายเป็นสัญลักษณ์เครื่องหมายคูณ จะให้ผลต่อเรานั้นน้อยกว่าเครื่องหมายบวก ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือที่เป็นเครื่องหมายบวกนั้น หากได้รับอุปสรรค หรือได้รับผลกรรม จะรุนแรงมากกว่าผู้ที่เป็นเครื่องหมายคูณ จึงควรที่จะต้องระมัดระวังตัวมาก และถ้าหากสองข้างของคนนั้น ฝั่งซ้ายเป็นบวก จะรุนแรงมาก จึงควรที่จะต้องระมัดระวังตัวมาก ไม่ว่าจะเป็นการกระทำ ไม่ว่าจะเป็นคำพูด ไม่ว่าจะเป็นความคิด อย่าไปเกี่ยวข้องกับทางชั่ว ให้คุณนั้นรักษาศีลอยู่ในขอบเขตของความดี จะทำให้คุณมีโอกาสที่จะได้ดี ประสบความสำเร็จ ร่ำรวยเงินทองมากขึ้น ยิ่งถ้าเราถือศีลก็จะยิ่งช่วยให้เราไม่ทำชั่ว แล้วแถมยังทำให้เราได้บุญอีกด้วยค่ะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟังนะคะ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านร่ำรวยสุขภาพมีความสุขทุกๆท่าน หากว่าคุณผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ